เมล็ดพันธุ์เป็นหนึ่งในปัจจัยการผลิตที่สำคัญในการผลิตข้าว เนื่องจากเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพดี ช่วยให้ได้ผลผลิตต่อไร่มากขึ้น และได้ข้าวคุณภาพดีตรงตามมาตรฐาน โดยการปฏิบัติการทางเกษตรที่ดีสำหรับเมล็ดพันธุ์ข้าว หรือ จี เอ พี Seed เกษตรกรที่เข้าร่วมจะต้องดำเนินการดังนี้ เริ่มจากคัดเลือกพื้นที่ที่มีความเหมาะสม ดินมีความอุดมสมบูรณ์ มีปริมาณน้ำเพียงพอต่อการเจริญของต้นข้าว การปลูกต้องใช้เมล็ดพันธุ์จากหน่วยงานราชการ หรือแหล่งที่เชื่อถือได้ ต้องมีความรู้เรื่องวัตถุอันตรายทางการเกษตร และใช้ให้ถูกต้องตามคำแนะนำของกรมการข้าว หรือกรมวิชาการเกษตร เกษตรกรต้องตรวจแปลงเพื่อตัดถอนพันธุ์ปนอย่างเข้มงวด เก็บเกี่ยวข้าวในระยะที่เหมาะสม โดยต้องลดความชื้นทันทีหรือภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้มีความชื้นไม่เกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ดำเนินการคัดแยกสิ่งเจือปน และเมล็ดพันธุ์ข้าวแตกหัก ให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน แล้วนำไปเก็บในสถานที่รวบรวมเมล็ดพันธุ์ข้าวที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ
การใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีนะคะ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการทำนา แล้วการใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีเนี่ย เป็นการลดต้นทุนอย่างหนึ่ง ลดต้นทุนตรงไหน ลดต้นทุนตรงที่ว่าไม่ต้องใช้จำนวนมาก ก็จะได้ผลผลิตที่เท่าเดิมหรือว่ามากยิ่งขึ้น เนื่องจากเมล็ดมันดี ก็อยากจะเชิญชวนเกษตรกรหลาย ๆ ท่านที่มีความสนใจนะคะ เข้ามาร่วมกันผลิตและก็ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าว เพื่อให้ข้าวของเราเนี่ยดียิ่งขึ้นขึ้นไปค่ะ
สนใจขอรับรองระบบการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ กรมการข้าว ศูนย์วิจัยข้าว หรือศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวใกล้บ้านท่าน